หย่าด้วยดี ให้สินสอดอดีตภรรยาทั้งหมด บ้านร้อยล้านที่เชียงใหม่นีโน่ เมทนี หลังจบชีวิตรัก 8 ปี ถ้าให้จัดอันดับเรื่องความเจ้าชู้ของคนในวงการบันเทิง แน่นอนว่าต้องมีชื่อของผู้ชายคนนี้ติดอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะพิธีกรหนุ่มคนนี้ นีโน่ เมทนี บูรณศิริ เป็นคนตลก มีมุกแพรวๆ ใครอยู่ใกล้ก็ต้องเคลิ้มไปกับคารมของผู้ชายคนนี้ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ยังไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ และจะมาเล่าทุกเรื่องราวความรักที่ผ่านมาจนถึงความรักครั้งล่าสุด ที่มีการหย่าร้างกับภรรยา จอยสรฤทัยอัครอิทธินันท์ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 58 พิธีกรรุ่นใหญ่ นีโน่ เมทนี บูรณศิริ ตัดสินใจจบชีวิตคู่กับภรรยา โดยจดทะเบียนหย่าที่สำนักงานเขตราชเทวี หลังใช้ชีวิตคู่ 8 ปี ทั้งนี้ทั้งคู่ทดลองแยกกันอยู่เป็นเวลา 1 ปีแล้ว ด้านพิธีกรดังก็เผยว่าได้เลิกลาและจากกันด้วยดี ตนไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวมาก ตอนนี้แม้สถานะเปลี่ยน แต่ยังคุยกัน ไปกินข้าวและเป็นเพื่อนกันได้ ที่ผ่านมาเป็นเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน ทำให้ต้องยุติชีวิตคู่ อย่างไรก็ตาม ในส่วนของทรัพย์สินหลังหย่าทั้งคู่ สินสอดตกเป็นของฝ่ายหญิงทั้งหมด โดยเป็นเงินสด 1,440,000 บาท ที่ดินในจังหวัดเพชรบูรณ์ 4 ไร่ ปิ่นทองคำหนักกว่า 20 บาท แหวนมั่น 2.5 กะรัต และพระเครื่อง ทรัพย์สินอื่นๆที่ตีเป็นเงินสดไม่ได้ และฝ่ายหญิงไม่เรียกร้องค่าเลี้ยงดูใดๆทั้งสิ้น เปิดประตูเยี่ยมชมบ้านสไตล์คลาสสิกของนีโน่ เมทนี บูรณศิริ ดาราพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี ที่เขาได้สร้างไว้ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณห้องรับแขกมีของสะสมอายุร่วม 200 ปีอยู่ในห้อง ซึ่งเป็นของสะสมที่เก็บไว้ตั้งแต่เด็ก แต่ละมุมในบ้านทั้งสวยและน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว โดยนีโน่บอกว่านี่คือหนึ่งในบ้านต่างจังหวัดที่มีอยู่ ปกติมี 3 ที่ เกาะเต่ายังสร้างไม่เสร็จ อีกที่คือเพชรบูรณ์และเชียงใหม่ ที่นี่ 2 ไร่กว่า มีแยกเป็น 6 หลัง อยู่ 6 คน พี่ๆน้องๆครอบครัว มีห้องรับแขกสะสมของเก่าแก่อายุเกือบ 200 ปี อย่าถามเรื่องราคาเลย คร่าวๆก็รวมแล้วราคากว่า 9 หลัก ผมผูกพันกับของเก่ามาตั้งแต่เด็ก มีซื้อมาขายไปตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการเลยนะ ขณะเดียวกันก็เปิดใจถึงเรื่องความรักหลังหย่ากับจอยสรฤทัยภรรยาที่อยู่กินกันมา 8 ปีว่า เรื่องความรักหรอ ตอนนี้ผมได้ความรักมากพอแล้ว จากสิ่งที่ในอดีตที่ผ่านมาก็ยังรักของผมอยู่เหมือนเดิมทุกประการ ความทรงจำมันดีอยู่แล้วไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ส่วนความรักในด้านอื่นๆ คิดว่ามีมากอยู่แล้ว ทั้งเพื่อนฝูงพ่อแม่ครอบครัว ผมไม่ได้ต้องการความรักอะไรไปมากกว่านี้แล้ว เหงาไหม ไม่เหงานะ บางครั้งได้อยู่คนเดียวกับมีความสุข ยังมองผู้หญิงสวยอยู่ไหม ก็มองสิ เราแยกกันอยู่ประมาณ 11 เดือนเกือบ 1 ปี ถึงได้ตัดสินใจหย่า ถ้าถามว่าความรักครั้งไหนที่ทำให้รู้สึกเสียใจมาก ก็คงเป็นความรักครั้งที่แต่งงานกับความรักครั้งที่ก่อนหน้า ซึ่งเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้กับคนในวงการ เพราะไม่อยากให้เขาเสียชื่อเสียง แต่ที่ต้องเลิกกันคงเป็นเพราะเขาอยากแต่งงานแต่ผมไม่อยากแต่ง สุดท้ายเขาเลยหนีไปแต่งงานเลย